สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตัวเล็ก ชาแนล นะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันไลฟ์สดนะคะ วันที่ห้าวันที่หกนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนสู
เฮ้ยขั้นบนุ่งแล้วก็สิเป็นจะได้นอกบัดนี้นอก
เพิ่ง
คักบ่พอคักบ่
สุดยอด
ลีลาคือกิน
ยินให้ก็ว่าซาบิวะ
อีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึง
เอางานไล่สดก็มีขายปลาหมึกแห้งหมดเดียวเนี่ย
นี่ยังก่อน
งานไล่สดซื้อๆก็มีคนมาขายปลาหมึกแห้งตี
เอาบ่มีร้านค้าจักร้านเด้ละไอ้
เอา
บ่มีผู้ใดมาได้ล่ะ
กำลังอยู่ว่าข่อยกำลังมึงว่าลมมันพัดมาทางไหนปลาหมึกแห้งข่อยว่าสีสั่งมากินจักหน่อยสันดอก
ปลาเบิงมาแต่ใส่ว่ะ
ว่าสิเอาแบบบ่บดเอาแบบเป็นปีกเป็นปีกมาโหลดได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยังหากันไม่หยัง
ฮะ
มันบ่ได้เหม็นปลาหมึก
เอามันเหม็นยังสัน
แม่นหยัง
เหม็นหีแพ้ว
บ้าบาปกูเนาะ
จังละบัดเนี่ย
เห็นว่าบ่ได้ล่างน่ะกระฉีดน้ำหอมอยู่
โอ้ย
เว้าไปทั่วทีบทั่วแดน
บอกไปบอกไปพี่น้องอยู่อยู่ทั้งบ้านจะหัวซ่ากันเด้อเออบอกกันไปแง่แง่กันไปน้ำหยอกนั่นสารภาพแล้วบัดเนี่ย
ไอ้
ฮะ
ของเหม็นกินดีมีแต่หีกับปลาหมึก
แต่ย้อนแต่ย้อนมันกินคือกันเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าที่จริงหีมันบ่ได้เหม็นเด้
เนี่ย
มันเป็นกินจังสัน
แม่ เจ้าจิหัวน้ำเขาเห็นหยังกว่าแม่
บ่หัวจะได้แล้วก็มีหีคือข่อย
โอ้ก็พาสิเบาแล้ว พี่น้องพี่น้องอยู่ทั้งบ้านรับได้วะ
ฮะ
อย่าพันว่ากันเด้อ
รับได้บ่ได้จะได้ไปซื้อบัตรหารอบละ
ขอยานแต่ว่าอยู่เพื่อหนาเอามันมาอีกในเด้อสู
ฮะ แน่นอนเขาไล่บุ่มบุ่มพ่อป๊าดมามวนเขาได้มาเสียงดีเขาแต่หมอลำเด่นไส้
อีหลีเนี่ย
อีหลี
พี่น้องเพิ่นย่องข่อยทั้งบ้านน่ะนะ
ย่องอีหลีก็ว่าป๊าดเสียงดีป่านหมา
ขนาดได้เนี่ย
ขนาดยัง
ขนาดบอกก็ได้กินขี้ได้นี่
เสียงดีอีหลีพี่น้องไล่สดคอมเมนต์มานะคะใครอยากให้พี่เด่นชัยมาอีกนะคะคอมเมนต์ได้เลยนะคะเพราะว่าไอ้ไส้บัตรโทบอกเรามากิงกลางเรามาเลย
อย่าตัวข่อยเด้
อีหลีล่ะเนาะ
พี่น้องก็จะย่องตัวได้ย่องอีหลีเด้
ย่องอีหลี
สิได้มีกำลังใจมาอีก
เอ
นี
อ่ วันนี้ใครว่าพี่เด่นชัยหล่อขอเสียงหน่อยค่ะ
ปาด
โอเคค่ะพี่น้อง
ของแหลมไปขวดเนี่ยมึงก็ได้กักเลย
ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวเล็กด้วยนะคะได้อย่าอย่าลืมกดติดตามด้วยเด้อ
ว่าขวดเนี่ยมึงมึงก็ได้กักเลย
ตอนนี้ก็อยู่ในชุดลำเพลินนะคะ เป็น
โอ้
ช่วง
บ่พ่อ
ลำเรื่องนะคะ อาจจะมีเสียงแบบเพราะว่าตอนนี้ก็เล่นลำเรื่องกันทุกคนค่ะ
ทำไมเอาอะไร
ก็เปิดคลิปได้แป๊บเดียวค่ะกับเพื่อนเล่นเพลงก็อยากเป็นดิกสิทธิ์เนาะโอเคค่ะไปเลยสีภาพบรรยากาศวันนี้เราก็มีรับ
โอ้ยเอาไว้ใจเถอะแม่ มาพี่มา นั่งส่งแตกแท้
รับเชิญด้วยนะคะ คือพี่เด่น
บ่สุกแล้ว
เด่นชัยวงศ์สามารถนะคะเบิ้ง
เอิญผู้สาวไปนะเขาจะได้จะมาจูงแขน
บิวตี้
จูงกันเนี่ย
ใส่ชุดแบบนี้เธอแรกรู้สึกยังไงบ้าง
มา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 
เพราะเขากับโตเลยรู้สึกว่ามันหวานเกินไป
เดี๋ยวว่าจังซั่น
ต้องแบบบุ้งเบิร์มันมอเออ
ไอ้ผมมีแก้วเด้อลูกนะไอ้กระดก
อันนี้บ่แม่นแบบว่าสายหวานบ่คือเลย อันนี้เบิ้งเบิ้งฉันจะละอาจจะเบิ้ง มันมาเขาต้องเป็นนางร้ายเป็นสนะ
โอ้ก็ยากอยู่
นาวไม่ได้รายแล้วนะจ้าเอาเอาก็เห็นขึ้นเหรอ
แล้วไปยังอีกเลย
ตอนนี้เราก็รอขึ้นฉากนะคะ
เอาเปิดเปิด
ขึ้นขึ้นนันลำเพิ่นนะพี่น้อง อุ้ยบังผ่า ผ่าขึ้น อุ้ยอุ้ย
นี่ของแท้
อุ้ยอาบัตยัง
โอ้สุดยอดเลย
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นชุดชุดใหม่นะคะปกติเขาจะใส่ชุดสีฟ้านะพี่น้องแต่วันนี้ค่ะเกิด
ครับผมน้องหลาน
บอสก็เลยเซาชุดของโรงเรียนเลิฟไทม์มาให้ใส่นะคะโรงเรียนที่โรงเรียนตัวเล็กเคยเรียนนะคะ
ก็โดนพ่อกัน
ทุกคนค่ะ เคยเรียนเต็นอยู่หันนะคะเคย
โอ้ยน้องหลาน
เรียนหันหกปีพี่น้องอุ้ยหกปีนี่แต่มหนึ่งถึงมหกเลยนะคะ
มันต้องยังสั่นอยู่แล้ว
โอเคค่ะ นี่เบอร์เป็นสุด แบบบ่เคยใส่สุดแบบว่าเคยเห็นแต่เคยเห็นแต่เด็กหน่อยมันใส่นะคะ ก็เลยบ่บ่คิดว่าทอนสิได้ใส่มือนี้เนาะเบิ่งสิพา
ว่าอะไรป๊อกบอก
ห้าสิไปบอกกันสิก่อนอันดับแรก
เอาบอก ไม่แล้วบอก
โอเคค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้มันมันเสียงดังเนาะตัวเล็กก็เลยมาอัดคลิปในห้องนะคะ นี่คือห้องเอ่อนักดนตรีนะคะ ขออภัยในความรกรุงรังนะคะว่า
โอ้ย
โดนโดนเพิ่นมาเทือนะคะพี่น้องค่ะก็สิแปลกๆตาตัวมึงสุดใจ
เสียดาย
ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคำแนะนำนะคะ อันไออันบูลลี่แน่กับกะสีอย่ามาบูลลี่เลยนะพี่น้องเด้อ คิดถึงใจเขาใจเราด้วยนะคะ แต่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นกะเป็นเหมือนกระจกสองด้านนะคะ คือเพิ่นกับซองเฮาเฮากับซองเพิ่นจังซี่นะคะ อันใดที่บูลลี่ตัวเล็กตัวเล็กก็ บ่ถือสาหรอกพี่น้องก็แล้วแต่เพิ่นสิคิดเอานะคะ เพราะว่าเราเลือกเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะเราก็เลือกที่จะเป็นคนดีแหละทำตามฝันตัวเอง ให้ให้ดีที่สุดก็พอเนาะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดให้เฮาถูกใจทุกคนบ่ได้นะคะว่าร้อยพ่อพันแม่นะคะ ที่เขามาที่เขามาเบิ่งเฮาที่เขามาติดตามเฮาก็แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดติดตามคอยดูคลิปของตัวเล็กตลอดมานะคะ ถ้าจะเป็นคลิปแบบว่าบ่ดีแน่ดีแน่นะคะ โอเคค่ะ จังหวะกันมาตอนนี้ก็ ลงมาเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพากับฟอนรอบแรกนะพี่น้องเพื่อที่ดีได้เบิ่งไลฟ์สดกลุ่มปิดของเรานะคะจะเห็นว่าเขามี โชว์พิเศษนะเหมือนนี้เขาโชว์แบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะคะโชว์แบบพื้นพิเศษ แบบม่วนพี่น้องคอยเราสู่ฟังบ่เคยโชว์แบบนี้ม่วนอีหลีโชว์นี้โชว์นี้โชว์มันแบบม่วนแบบ
ที่กบาลที่รักทุ่งมา
ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดคือสิเบิ่งออกว่าซุ่มข่อยม่วนแห้งค่ะมื้อนี้ซุ่มข่อยม่วนอีหลีอีหลอพี่น้องจ๋า
ไปสูงสูง
โอเคค่ะเดี๋ยวตัวเล็กสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ไปแล้วก็เมาว่าไปเบิงตัวเอง
นะคะ บรรยากาศเอ่อ
เป็นจะได้ได้ล่ะแม่จะขอตัดสินใจแต่งงานกับเขาเลย
พี่เด่นชัยกับพี่คาราบาวนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้า
ถึงแม้ว่ามันจะยังคือกันกับสังกาคือกัน
โอเคพี่น้องก็พาไปเบิ่งบรรยากาศแล้วนะคะ
ดี
เพราะว่าตัวเล็กอาจจะถ่ายคลิปบ่ต่อกันนั่นนึงนะคะว่า เวลาถ่ายนะคะ มันจะมีอ่านเสียงเพลงเนาะตัวเล็กก็ตัดออกนำนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้ก็รอขึ้นฉากอีกหนึ่งฉากนะคะ จะเป็นฉากสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะเป็นจังไดทุกพี่น้องที่อยู่ในกลุ่ม ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ ก็จะรู้นะคะว่ามันเป็นจังไดเนาะคนที่บ่ทันได้ซื้อตั๋วก็ฝากซื้อได้อพี่น้อง สามารถซื้อดูย้อนหลังได้นะคะ สามารถซื้อดูดูย้อนหลังได้แล้วก็อ่าคุณจะเข้าอยู่ในกลุ่มนั้นตลอดไปจนกว่าคุณคุณสิออกเองนะคะ คุณก็สิ เวลาห้องว่างๆห้องเปิดเบิ่งก็ได้นะคะพี่น้อง อาจจะซื้อตั๋วแต่ว่าบ่ได้บ่ได้เบิ่งภายในมื้อนี้คือมื้อเออได้สดอีหลีแต่ว่าเวลาว่างเฮาก็เข้ามาเบิ่งได้นะคะ คือ คืออ่าคนที่ซื้อตั๋วคือสามารถเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะว่า คุณซื้อซื้อเอาเงินร้อยหนึ่งมาซื้อแล้วคุณได้เบิ่งสองสองวันเต็มๆนะคะ แล้วก็เฮาก็มี โชว์พิเศษพิเศษให้พี่น้องมากมายเลยนะคะพี่น้องติดตามตัวเล็กว่าคุ้มของคุ้มเลยนะพี่น้องคุ้มของคุ้มเลยนะคะ อย่าลืมเขาไปซื้อตั๋วนะคะพี่น้องเด้อคนที่ซื้อตั๋วเขามีคนที่ซื้อหารอบ คนมีคนที่ซื้อหารอบก็มีนะคะ หรือจะเป็นเหมารอบก็คือเหมาเดือนหนึ่งมีจักรอบนะคะ เดือนหนึ่งเขาก็สิได้อยู่ประมาณสี่สี่เดือนจังซี่นะพี่น้อง โอเคค่ะตัวเล็กขอตัวไปขึ้นเวทีก่อนนะคะ
พี่เด่นชัย
โอเคค่ะตอนนี้ก็ จบแล้วนะคะ จบการแสดงแล้วนะคะ ตัวเล็กก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็กนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กด้วยนะคะ มีผิดพลาดประการใดตัวเล็กต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะไปนะคะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามกันคลิปหน้านะคะ